ดูเรื่องการงานของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวนาจะเปิดไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะ แล้วก็จะให้เลือกไพ่สรุปแค่ใบเดียวพอ สำหรับคนที่เลือกใบที่ 1 นะคะ ก็หน้าไพ่มันก็จะคล้ายๆกันแหละ 2 และใบที่ 3 อ่ะโอเคนะก็ไม่แอบดู <laughs> นะก็ไม่แอบดูนะ ใบที่ 1 2 และ 3 อ่ะเลือกมา 1 2 3 อ่ะมาฟังคำทำนายกันนะสำหรับคนที่เลือกใบที่ 1 นะคะ ได้ออกมาเป็น 2 เหรียญนะ อันเนี้ยมันจะเกี่ยวกับการรักษาสมดุล การปรับสมดุลนะ เรียกว่าทำงานแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย แบบ work life balance นึกออกว่า ไม่ใช่ work ไร้ balance เลยนะ คือคุณต้องมีการปรับสมดุล มีการพักผ่อน มีการจัดตารางเวลาที่ให้คุณค่าด้านอื่นด้วย ไม่ใช่ว่าทำงานอย่างเดียว อาจจะต้องแบบว่าอาหารการกินก็ต้องดูด้วย เรื่องสุขภาพตัวเอง การนอนหลับ หรือเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ต้องดูด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงิน ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันมีเงินทุนที่หมุนต่อเนื่องเข้ามา ซึ่งก็เป็นในเรื่องที่ดีนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอยากให้คุณวางใจเรื่องอะไร ถ้าถามถึงเรื่องของการลงทุน มันก็พอหมุนได้นะ มันก็พอหมุนได้อยู่ แต่ว่าไม่ใช่เป็นช่วงที่แบบเก็งกำไรอะไรมากแบบนี้นะคะอ่ะและสิ่งที่ไพ่อยากให้คุณวางใจก็คือ วางใจในน้ำตา เพราะมันคือรหัสแห่งการกลับบ้าน น้ำตาที่คุณเคยซ่อนอาจเป็นประตูสู่การเยียวยาที่คุณรอคอย ทุกหยดน้ำตาคือรหัสลับจากจิตวิญญาณที่กำลังพาคุณกลับสู่ตัวตนที่แท้จริงที่ไม่เคยหลงทาง แสดงว่าถ้าที่ผ่านมาคุณใช้เวลาไปกับเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของอื่นๆ ตอนนี้แปลว่าคุณจะต้องกลับมาลุยงานได้แล้วนะจ๊ะอ่ะและสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะปึ๊บเป็นคนที่มีความคิดไอเดียบรรเจิด มีพลังงานของความสร้างสรรค์ มีแรงบันดาลใจ แล้วก็มีความครีเอทีฟในตัวเองตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่มันมีงานหลายอย่างยื่นโอกาสเข้ามานะคะก็เลือกดูว่าอันไหนที่ไหว อันไหนที่โอเคก็ทำ แล้วก็เติมพลังการ เขาเรียกว่าไง มีทั้งเรื่องของการ manifest มีทั้งเรื่องของการปลดปล่อยตัวตน มีทั้งเรื่องของปลดปล่อยพลังไอเดียความฝันอะไรต่างๆของคุณน่ะ ใส่ได้ใส่ไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็ดีนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่หัวไบรท์มาก เหมาะกับพวกงานออกแบบงานสร้างสรรค์ งานที่ทำด้วยตัวเอง โดยเฉพาะคนที่ทำอะไรคนเดียวแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะปัง แต่ถ้าหากว่าคุณกลายเป็นคนที่เป็นช่วงที่ยังจับจุดอะไรไม่ถูก แนะนำว่าให้ลอง list ดูแล้วกันเนาะว่าอะไรที่อยากทำอะไรที่ทำได้ แล้วก็ควรทำจริง ๆ แบบนั้นนะคะอ่ะและไพ่อยากให้คุณวางใจเรื่อง วางใจในสิ่งที่กำลังสลาย เพราะพื้นที่ใหม่กำลังเปิดขึ้น สิ่งที่กำลังจากไปไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการคืนพื้นที่ให้กับปาฏิหาริย์ที่คู่ควรกับตัวตนใหม่ของคุณ แสดงว่าเกี่ยวเนื่องกับตัวตนใหม่นะ เมื่อคุณไม่ต้านทานพลังแห่งการเริ่มต้นจะเผยตัวในรูปแบบที่คุณไม่เคยคาดฝัน แน่นอนว่าพลังของความครีเอทีฟมันไม่เคยคาดฝันอยู่แล้วสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ Two of Wands นะ ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ make a plan นะ ก็คือมีการ list รายการสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่อยากทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำมีการวางแผนมี to do list ของตัวเองนะคะ บางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางขยับขยายการงานนะคะ หรือมันอาจจะเป็นในเรื่องของการไปเรียนต่อไปทำงานที่ใหม่ทำงานสาขาใหม่ สายอาชีพใหม่แบบนี้ก็ได้นะ ช่องทางใหม่นะคะ แล้วก็จะบอกว่าตรงนี้มันมีเกณฑ์ในความของความสำเร็จนะ แต่ว่าจะต้องสู้ต้องลุยแล้วก็วางแผนให้ดีนะคะ จัดกระเป๋าให้ดี เขียนสิ่งที่ต้องทำแล้วก็สิ่งที่โฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ พวกนี้เขียนด้วย รวมถึงของที่ไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจอะตัดทิ้ง ถ้าหากว่าตัดไม่ได้ก็ให้เขียนขึ้นมาว่ามันอยู่นอกเหนือการควบคุมนะเราปล่อยมันไปนะคะอ่ะทีนี้ที่ไพ่อยากให้คุณวางใจเรื่องอะไรออกเอง นั่นก็คือวางใจในวันที่ดูธรรมดาเพราะปาฏิหาริย์ซ่อนอยู่ที่นั่นเสมอ อย่าเร่งเร้าให้ชีวิตต้องพิเศษ เพราะวันที่เงียบงันกำลังถักทอสิ่งมหัศจรรย์ให้ค่อยๆปรากฏ คุณอาจได้รับข่าวดีหรือจุดเปลี่ยนสำคัญในวันที่ไม่คาดฝัน จงเปิดใจให้สิ่งเล็กๆ พาคุณไปไกลเกินคาด พลังงานค่อนข้างตรงนะ ใครที่มาเจอคลิปนี้แล้วเนี่ย ขอให้มีแต่โชคดีมีสุขกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย